สวัสดีค่ะ วันนี้มาสวน วันนี้มาพักผ่อนนะคะ ไม่ได้ทำอะไรค่ะ วันนี้ พอดีฝนตกชุ่มฉ่ำมาก เราก็เลยไม่ได้รดน้ำต้นไม้นะคะ วันนี้มาพักผ่อนจริงๆ วันนี้อากาศ ก็ประมาณ ร้อนนะคะ แต่ไม่มาก เพราะว่าไม่มีแดด แต่ก็ยังมีความอบอ้าวอยู่นิดนึง ก็เลยมา ถึงสวนแล้วสบายเลยค่ะ วันนี้ไม่ได้รดน้ำต้นไม้ แต่ก็ไม่เหนื่อยหรอกค่ะ เดี๋ยวนี้พ่อบ้านเขาทำสปริงเกอร์แล้ว เราก็ไม่ต้องคอยเฝ้าสบายตรงนั้นแหละค่ะ <laughs> เลยทำอาหารกิน เดี๋ยวพาไปชมต้นไม้นะคะ ไม่ได้มา2 อาทิตย์แล้วค่ะ ไม่รู้โตไปถึงไหนแล้ว ก่อนไปเราจะพาไปดูต้นไม้ เราก็เลยมาทำลูกชิ้นทอดก่อน ลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะ ทอดไว้เลย เพราะว่าวันนี้ลูกชายมาด้วยนะคะ แล้วก็ แม่แฟนมาด้วย ก็เลยทอดไว้ค่ะ เผื่อใครหิวก็จะได้กินได้เลย แต่กินข้าวไปซื้อข้าวมาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แดดไม่มีนะ ทอดลูกชิ้นไว้ นี่ค่ะ ชิ้นปลาระเบิด แล้วก็ลูกชิ้นเนื้อ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูต้นไม้กันนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งลูกชิ้นนี้ไว้แป๊บหนึ่ง โห เมื่อกี้ระเบิดอย่างแรงเลยค่ะ อุ้ยระเบิดแล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะ สับปะรดเราได้กินแล้วนะคะ รุ่นที่แล้วเก็บไป พอดีไม่ได้มาค่ะ พ่อบ้านมา อุ้ยต้นกล้วยล้มเลยค่ะ ลมแรงมาก เราเอาตะภาพมาปล่อยไว้ ไม่เห็นก็เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ สับปะรดของเรา ได้กินแล้วนะคะ โอ้โห หวานมากเลยค่ะ เพราะว่า เราเก็บตอนเขาเหลืองเลยอะค่ะ
นู่นตรงนู้นอีกหัวนึงอ่ะ
อ๋อ มี2หัวเลยค่ะ พ่อบ้านบอกเพราะว่าแม่บ้านไม่ได้มาเลย นู่นค่ะ โอ้โห เหลืองปอกได้เลยนะคะ นี่ เหลืองมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ ได้กลับลูกชิ้นหน่อยลูก ตักใส่หม้อเลย เนี่ยค่ะ ก็ให้เสด็จหน่อยแล้วก็ใส่หม้อไปแล้วไม่เป็นไร ฝรั่งก็ได้กินนะคะ ต้นเล็ก เนี่ยค่ะกำลังเป็นลูกเต็มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นลูก เนี่ยค่ะ แล้วก็ ในหนาของเราต้นนั้นที่ว่า ลืมเอาเชือกออกแล้วเขาตายเลยเนาะ ไม่ตายนะคะ แตกขึ้นมาจากพื้นใหม่คล้ายๆรากเขายังอยู่อะค่ะ สวยเลยตอนนี้ มะม่วงก็ได้กินหลายลูกนะคะ เก็บไปแล้ว โหแต่แบบไม่ได้มานาน มะม่วงหาวมะนาวโห เผลอแป๊บเดียวค่ะ โอ้โห เยอะเลยค่ะนี่ เก็บได้เยอะอยู่นะกำลังเป็นก็เยอะนะคะ มะกอก็เวอร์วังมากเลยค่ะ นี่เก็บไปตลอดนะคะ ดูค่ะ เราใช้เองเราก็เลยไม่ได้เด็ดเขาออกนะคะ ปล่อยเขาเล็กก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทอดลูกชิ้นต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นไม้อื่นๆอีกนะคะ มาทอดลูกชิ้นต่อก่อนนะคะ ยังทอดไม่เสร็จเลย เดี๋ยวค่อยไปดูต้นไม้อื่นๆต่อ ฝนตกไวค่ะปีนี้ นี่พ่อบ้านของเรา เก็บยอดมะตูมแขกมาค่ะ มาแก้มกับลูกชิ้นพริก มีแจ่วเนี่ยเทสิ อร่อย กินกับยอดมะตูมแซ่บ ทอดเหลืองๆเลยนะคะ ย้ายที่นั่งแล้วค่ะ แดดส่องด้านโน้น ด้านนี้จะเย็นหน่อย ทำกัน แม่บ้านก็ทอดไปชิมไปนะคะเนี่ย เหลืองมาก ทอดเตาถ่านถ่านเราเอง พ่อบ้านของเราก็มาตอกไม้กันดินทรุดนะคะ เดี๋ยวเราตัดกิ่งไม้ตัดอะไรเงี้ยเราก็มาสมไว้ตรงนี้ค่ะ ให้แบบกันดินสไลด์อะค่ะ เดี๋ยวเราตัดกิ่งไผ่กิ่งอะไรแบบนี้เราก็เอามาใส่ตรงระหว่างช่องที่เหลือนะคะ มันก็สามารถกันดินสไลด์ได้นะคะ ตอนแรกก็มีลมนะคะ ตอนนี้ลมนิ่งมากเลยค่ะ เพราะฝนตกไกลฟ้าร้องดังมากค่ะ ต้นยอของเราเห็นไหมคะ ใบยอเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็ลูกยอก็สุกเต็มไปหมดเลยค่ะ อยู่ตรงขอบบ่อเนี่ยดีมากเลย เอาเหล็กมาค้ำไว้แล้วนะคะ เวลาสุกมาเขาก็ร่วงลงบ่อปลาก็กินไปได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เอ็นมากเลยค่ะ เอาเหล็กไปค้ำไว้ตรงใต้ต้นนะคะ มองเห็นไหมเนาะเนี่ยค่ะ เหล็ก อยู่ใต้ใบเลย สับปะรดของเราเป็นทุกกอเลยนะคะ ส่งไม้ให้พ่อบ้านก่อน ร้อนแล้วค่ะ ลมไม่มี เพิงผักปังของเราก็มองไกลๆก็ ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ เริ่มมาถึงปลายหลังคาหนาแล้วนะคะ ตอนนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งก่อนนะคะ
มาก่อน
มีผักบุ้ง อยู่ตรง รั้วด้านหน้าค่ะ แต่สะอาดมากเพราะว่าอยู่ในทุ่งนาเนาะ เดี๋ยวไม้ไปส่งพ่อบ้านก่อน โหระพาสะเดานะคะ เดินผ่านไปเลยเก็บมาก่อน ค่ะ มาพาดูหน่อไม้ ว่าจะไม่ตัดแล้วค่ะ เต่าหน่อไม้ขึ้นเยอะมากเลยนะคะ นี่ดู เนี่ยค่ะ ไม่รู้จะโชว์อะไรละสะออนเต่า <laughs> เนี่ยค่ะ เต็มเลยนะคะ นี่ตัดไปเนี่ยปอกไปเลยนี่ค่ะ เนื้อเยอะ เนี่ยค่ะพ่อบ้านเขา เพิ่งตัดไปให้เองนะคะ ไม่คิดว่าจะเยอะนี่โอ้โห พ่อหน่อไม้ตัดเลยนะ ฝนตกแรงอ่ะ หน่อไม้ขึ้นแบบเวอร์วังมากเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ พามาดู หน่อไม้เนี่ยค่ะ ขึ้นเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยเต่านะคะ เนี่ยไม่ใช่หน่อนะ เนี่ยค่ะ ทีแรกก็นึกว่าหน่อเนาะเต่าขึ้นมาจากข้างรากอย่างเงี้ยค่ะ เต็มเลยค่ะ
เต้ไปเอาต้นมันที่พ่อตัดทิ้งไว้อ่ะ
แต่อันเนี้ย เนี่ยค่ะโอ้โหดูสิคะ
กิ่งประมาณเท่าเนี้ยกิ่งเท่านี้
กล้วย
ไม้พ่อหน่อยพ่อจะมาปลูก
ไม่ยอม แก่นะคะ คาต้นไว้นานมาก
สี่ห้าตอน
นานมาก2 เดือน3 เดือนแล้วค่ะ ก็เลยตัด
ร่วมกันก่อน
แต่นวลเขาเกาะแล้วเนาะ กล้วยหักมุก เอามาหิ้วกล้วย พ่อบ้านของเราก็ขยันใหญ่เลยค่ะ จะพามาดูต้นไม้ไม่ได้พาเดินเลยนะคะ พามาดูหน่อไม้อีกแล้วค่ะ ในถังเมื่อกี้ที่เราปอกไว้นะเอามาจากกออีกกอริมนู้นนะคะ มี3กอทั้งหมด นี่ค่ะอันนี้หน่อค่ะ ไม่ใช่เต่า อันนี้ขึ้นจริงๆนี่คือหน่อ เพราะว่าขึ้นตรงจากดินนะคะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ย เป็นเต่านะคะ เนี่ย เพราะว่าเขาจะขึ้นมาจาก รากเลยค่ะ อันนี้ก็หน่อนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หน่อ พ่ออันเนี้ยมันมีหน่ออีกแล้วอะจะเอาไว้ไหมอะ แต่มันยังไม่โตต้องปล่อยก่อนไหมหน่อเล็กมากเลย ตัดแต่เต่าไปก่อนดีกว่า แล้วก็มีตรงนู้นน่ะ ขึ้นเหมือนเต่าเหมือนหน่อแต่ไม่ใช่ เนี่ยค่ะ พามาดูเนาะสะออนมากเลยค่ะ โอ้โห นี่ดูเต่านี่ค่ะ คือของแท้มากเลยนะคะ เต่าหน่อไม้นะคะ ไม่ใช่เต่าว่ายน้ำเนี่ยค่ะโอ้โหดู
ไอ้สองลูกนี้ก็สุกแล้วเนี่ยตัวเอง
ใหญ่มากเลยค่ะ เห็นอย่างเงี้ยเนื้อเยอะนะคะเนี่ย
สงสารมากเลยมะละกอต้นนี้ต้องเอาปุ๋ยมาใส่
แต่ถ้าไม่ตัดแล้วเขาจะฝ่อ
เลี้ยงมันไว้ก่อน <laughs> มันมีมานะขึ้นอยู่ลูกเบลเลอร์เลยสองลูก
โอ้โหแหนง ใหญ่มากเลยค่ะนี่ เนี่ยก็ได้เนื้อนะ เดี๋ยวมาตัดนี่ค่ะ
เนี่ยพวกแหนมพวกนั้นต้องเอาออกให้หมดเอง
โอ้ เอาออกแต่มีดไม่มี
เข้ามา
กล้วยนี่ยังไม่แก่แล้วนกจิกแล้วตัดสิจ๊ะ
หยิบมีดมาดิตรงนี้
อยู่ไหนอะ
ตรงสะพาน
แก่แล้วน่ะตัดออกเลยนกจิกลูกไปแล้ว แม่เขาชอบกินกล้วยไงก็ว่าให้แกกิน ลำไส้ดี กินกล้วยน้ำว้าคนแก่ เนี่ยหน่อใหญ่ต้องปล่อย สะเดาเก็บยอดไปไม่กี่ต้นเองหูขี้เหล็ก ได้ไหมน่ะ เข้าฝั่งนู้นไปตัดไหมระวังโดนมุ้งลวดไอ้ลวดหนาม ไปตัดฝั่งนู้นดีกว่ามั้งพ่อ บ้านตัดกล้วยโอ้ <laughs> อึ๊บโอ้โหไม่ใช่เบาไม่ใช่เบาปอยเออ
มือก็
หนักเพราะแขนไม่ค่อยดีข้างนี้ แขน ขายกับข้าวมากทำงานเยอะชาหมดเลยโอ้นกจิกแล้ว นี่ค่ะ เครือนู้นแก่ยังไม่รู้น่ะ ถ้ามันมีจิกแล้วก็อันนี้เลยเพราะว่ามันลั่นไล่กันโว้ยต้นมะละกอต้นเนี้ยเลี้ยงไว้เตง สงสารดีนะไม่ตายเนาะไฟไหม้น่ะ ถ้าทางจะไม่ตายแต่ต้นนี้ดิไม่รอดเลย อุ๊ยแม่บ้านไปตัดหน่อไม้ต่อก่อนนะคะ มืดแล้วอ่ะอากาศมันเริ่มเย็นมากแล้วค่ะ เดี๋ยวไม่เสร็จ ตัดหน่อไม้ก่อนค่ะ ค่ะตอนแรกก็จะพาเดินดูต้นไม้นะคะ วันนี้เลยไม่ได้พาเดินดูเลยค่ะ ว่าโตไปถึงไหนแล้วพอดี เพลิดเพลินกับการเก็บผักอยู่นะคะ หน่อไม้ของเราก็ได้เยอะนะคะ ปอกไปบ้างค่ะบางส่วนเดี๋ยวไปปอกเพิ่มไปแต่งอีกนะคะ ได้เยอะอยู่นะคะเนี่ยแล้วก็ได้ผักบุ้งไปวันนี้ไม่ได้ผักบุ้งนานมากแล้วค่ะ แล้วก็ตัดกล้วยไปด้วย ตอนนี้เราก็กำลังจะ ไปเก็บของ เตรียมตักกลับบ้านแล้วนะคะ ค่ะเดินไม่ได้เลยไม่ได้เก็บมะม่วงหาวเลยนะคะวันนี้ เดินไม่ได้เลยค่ะ เพลิดเพลินกับการเก็บผักเลยไม่ได้พาชมสวนรอบๆเลยค่ะวันนี้ มัวแต่เก็บของเพลินไปหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ได้ผักบุ้งไปเยอะมากเลยนะคะเนี่ย ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ผักบุ้งอ่ะ ยอดอ่อนมากเลยนะคะ เขาเรียกว่า เหมือนฝนแรกอะค่ะ แตกอ่อนมากเลยค่ะ ไม่มีแมลงเต่ากินด้วยนะคะ สวยงามมาก ได้ถุงเบ้อเร่อเลยโหระพาเงี้ยค่ะ เตรียมกลับบ้านกัน เก็บของก่อน
เอาไปโน่นเหรอ
วันนี้ไม่ได้เอารถกระบะมาเลยนะคะ อันนี้ไม่เอาไปแม่ ถุงอันนั้นอะไม่เอาเอาไปทำไมอะ
เนี่ย เต้ข้างบนมีกางเกงไหมเต้ กางเกง มีปะ
เอาไปทำไมละเอานี่แม่มัน
พากันเก็บของก่อนนะคะ ไม่ได้เก็บกะเพราเลยอ่ะ ค่ะ เดี๋ยวเก็บของขึ้นรถสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวไปถ่ายวิวสวยๆยามเย็นให้ดู ค่ะ วันนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ กลับไวนิดนึง จะมาโชว์ชวนชมก่อน เนี่ยค่ะ เราหว่านไว้รอบที่แล้วเนาะ เอามาใส่ไว้มั่งเลยมันขึ้นแล้วนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ดูดิ เบี้ยขึ้นแล้วนะคะ หลายเบี้ยเลย แล้วก็อันนี้เอามาโรยไว้ใหม่อีกนะคะ แล้วเราก็เอามาหมกไว้กับ กระถางค่ะ ยังไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวปลูกกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะ บรรยากาศของเราก็ เนี่ยค่ะ รู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ ท้องฟ้าแบบ ใสเลยค่ะ ตอนแรกฟ้าร้องนึกว่าฝนจะตกไม่ตกนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศยามเย็น ค่ะ เชิญค่ะ กลับบ้านนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้พาลูกชายมาฝึกขับรถด้วย ยังไม่แข็งมาก